นี่เป็นผลงานการสร้างของมหานครภาพยนตร์ โดยคุณชาย นิมิตโชตินัยเป็นผู้สร้าง และเป็นผู้กำกับการแสดง ถล่มจอมอิทธิพล สองพระเอก โคจรมาพบกันนะครับ กรุงศรีวิไล และพระเอกสรพงษ์ชาตรีส่วนฝ่ายนางเอกก็จะมีคุณทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยา คุณดวงชีวันโกมลเศรษฐ์ คุณวิชุตาเทียนโสพล หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 20 เดือนตุลาคม ปี 2522 ที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุงศรีย่าน พระโขนงรามาและพลาซ่า ก็ฉายมาเมื่อ 46 ปีที่แล้วนะครับ วันนี้นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นเรื่องราวของ เรียกว่าแค้นสองแค้นนะครับคุณนารานบนิรันดร์นะครับกับคุณภูมิพัฒนายุทธนะครับ คุณมรกตจันยาดีนะครับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ส่วนที่ถูกรุมทำร้ายก็คือพระเอกสรพงษ์ชาตรีนะครับ นางเอกก็คือคุณทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยา กำลังจะถูกลวนลามจากผู้ชายกลุ่มนี้แหละครับที่มาสร้างรอยแค้นให้กับพระเอกสรพงษ์ชาตรี ถึงต้องตามล้างตามล่ากันถึง กรุงเทพเลยนะครับ แล้วก็ไปบวกกับ ความแค้นของพระเอกกรุงศรีวิไลนะครับที่ต้องออกตามหาคนที่ ฆ่าแม่ตัวเองนะครับ แล้วก็คนที่พาน้องสาวนั้นหนีมานะครับ มาถึงกรุงเทพก็เจอตำรวจหญิงคนนี้แหละครับ คุณดวงชีวันโกมลเสนนะครับ แสดงเป็นตำรวจนะครับ แต่ว่าก็ถูก ฝ่ายผู้ร้ายนะครับ หาเรื่องนะครับ สองพระเอกก็เลยต้องเข้ามาช่วยนะครับฝ่ายผู้ร้ายจะเป็นคุณฉัตรมงคลชัย กับคุณนารานพนิรันดร์นะครับจำกันได้ครับ ก็เป็นคิวบูสถานที่ถ่ายทำ โลเคชั่นแบบนี้เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับในกรุงเทพนะครับ นี่เป็นหนังเมื่อ 46 ปีที่แล้วนะครับ เล่าหนังก็จะเล่าแบบย่อๆนะครับแล้วก็ดูภาพกันแบบรวดเร็วนะครับเพื่อที่จะให้เห็นภาพทั้งหมดนะครับ สมัยนั้นนะครับสมัยที่ ช่วงปี 2522 นี่หนังไทยออกฉายเยอะนะครับ เป็นช่วงที่ เรียกว่าแต่ละคนก็ทำหนังออกมาในแต่ละแนวนะครับ ไม่มีแนวนะครับว่าหนังเรื่องไหน เรียกว่าเป็นธีมหนังว่าปีนี้เป็นหนังแนวนั้นนะครับไม่ใช่ครับ คนทำหนังไทยในสมัยก่อนนั้น เรียกว่าดูทิศทางลมนะครับบางทีก็ทำตามกัน บางทีก็ทำแหวกออกมานะครับ แต่ที่จะเหมือนเหมือนกันนะครับอย่างหนึ่งก็คือ ต้องใช้พระเอกประกบกันนะครับ มันถึงจะ เรียกคนดูได้มากกว่านี่ตามมาเจอแล้วนะครับเจอคุณ เสกสิทธิ์สวัสดิรักษ์นะครับที่ พาน้องสาวคุณ กรุงศรีวิไลมาแล้วตัวเองก็ถูกหลอกอีกทีหนึ่งนะครับก็เลยรู้ว่า คนที่เป็นจอมอิทธิพลเป็นเจ้าพ่อตัวจริงนะครับก็คือคุณ โดมสิงห์โมลีนะครับ สมัยแรกๆนะครับที่เริ่มถ่ายทำหนังเรื่องนี้นะครับ ชื่อหนังจะถูกตั้งไว้แต่เพียงคำว่า จอมอิทธิพลนะครับ แต่ว่าต่อมาก่อนที่จะฉายก็เลยต้อง เปลี่ยนชื่อนะครับเติมคำว่า ถล่มจอมอิทธิพลเข้าไปนะครับคงจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเซ็นเซอร์นะครับซึ่ง สมัยก่อนค่อนข้างจะเข้มงวดนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าท่านสังเกตในใบปิดหนัง ก็จะขึ้นชื่อพระเอก กรุงศรีวิไล นำหน้าชื่อพระเอกสรพงษ์ชาตรีนะครับ นั่นก็สืบเนื่องมาจากช่วงปีก่อนๆนะครับ ก่อนที่จะถึงปี 2521 นะครับก่อนที่หนังเรื่องแผลเก่าที่สรพงษ์ชาตรีแสดงเป็นพระเอกนำนั้น จะได้รับความนิยมนะครับ ถ้าสรพงษ์แสดงกับกรุงเมื่อไหร่นะครับในใบปิดหนังเขาจะเขียนชื่อคุณกรุงศรีวิไลเอาไว้ก่อนนะครับแล้วตามด้วยชื่อสรพงษ์ชาตรีนะครับ เรื่องนี้ก็ถ่ายทำในช่วงนู้นแหละครับช่วงที่กรุงศรีวิไลจะมีชื่อในใบปิดนำชื่อสรพงษ์ชาตรีนะครับ ก็เลยต้องตกติดมาจนถึงปีที่ฉายปีนี้แหละครับปี 2522 นะครับ แต่ว่าหลังจากที่แผลเก่าเข้าฉายปี 2520 นะครับ ชื่อเสียงของพระเอกสรพงษ์ชาตรีนั้นโด่งดังขึ้นมานะครับ ก็เลยทำให้หลังจากนั้นนะครับเวลามีหนังประกบกันนะครับก็เลยจะเห็นชื่อสรพงษ์ชาตรีนั้นเป็นชื่อนำนะครับ ตะกี้ดาวร้ายอีกชุดหนึ่งนะครับที่หักหลังกันเองนะครับก็คือกลุ่มของคุณเมืองอพอลโลนะครับ ถูกคุณโดมสิงห์มลีนั้นหักหลัง ทีนี้ก็จะเหลืออยู่2ชุดนะครับก็คือ ชุดความแค้นนะครับระหว่างสรพงษ์ชาตรี1ชุดนะครับคุณเสกสิทธิ์นี่ก็แค้นด้วยนะครับถูกหลอกเรียกว่าหลอกซ้ำซ้อนนะครับ คุณกรุงศรีวิไลก็แค้นนะครับก็เลยต้อง มาร่วมกัน ถล่มจอมอิทธิพลนะครับ ฉากหลังนี้จะถ่ายกันตอนกลางคืนนี่คุณโดมสิงห์โมลีนะครับ แล้วก็จะมีคุณดวงชีวันโกมลเศรษฐ์นะครับซึ่งมากับเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้านเมืองนะครับนี่ครับ เป็นตำรวจแต่แต่งชุด สวยนะครับ <laughs> ชุดมือปืนสาวเสื้อสีแดงๆนะครับเมื่อสักครู่นะครับสายันจันทรวิบูลย์ก็เล่นนะครับเป็นตำรวจนะครับ นี่ครับตำรวจชุดหนึ่งนะครับที่เข้ามาเพื่อที่จะ จัดการกับ จอมอิทธิพลทั้งหลาย คุณเสกสิทธิ์สวัสดิรักษ์นะครับ เดิมทีก็เป็นฝ่ายผู้ร้ายนะครับ นี่คนนี้แหละครับคุณเสกสิทธิ์ ดีกรีก็เป็น พระเอกเก่านะครับแต่ว่าต่อมาก็เป็นตัวประกอบนะครับเป็นตัวรอง ตอนหลังนี้มาอยู่กับฝ่ายพระเอกนะครับกรุงศรีวิไลเพราะว่าต้องการจะแก้แค้น คนที่ เรียกว่า เอาผู้หญิงที่ตัวเอง รักไปนะครับก็คือคุณ วิชุตาเทียนโสพลนะครับ บางท่านอาจจะถามนะครับว่าหนังเรื่องถล่มจอมอิทธิพลนั้น มีชื่อดังขนาดไหนนะครับในปี 2522 ที่ออกฉายนะครับ ท่านก็ลองคิดดูนะครับว่า 2522 ที่ท่านดูหนังนั้น ท่านจำหนังแนวไหนมากที่สุดนะครับ เรื่องนั้นแหละครับคือเรื่องที่เรียกว่าอยู่ในความทรงจำนะครับ แต่ว่าปีหนึ่งๆนั้นหนังไทยฉายเป็นร้อยเรื่องนะครับ บางเรื่องนั้น ฉายแล้วถ้าเกิดคนดูไม่ติดใจจริงๆนะครับหนังก็จะถูกลบเลือนไปนะครับเรียกว่าลืมเลยนะครับ ก็จะมีหนังเรื่องใหม่ในเดือนถัดมานั้น มากลบนะครับ แล้วเวลาดูหนังกลางแปลงนะครับที่คุณ ทัศน์อยู่ตรงกลางนะครับคุณสรพงษ์คุณ สายันจันทริบูรณ์นะครับ เวลาดูหนังกลางแปลงนะครับ หนังไหนที่ไม่ดังจริงๆนะครับก็จะไม่ค่อยถูกฉายนะครับเพราะว่าคนฉายหนังกลางแปลงนะครับเขาจะเลือกฉายแต่หนังที่เรียกว่าชื่อเสียงหนังติดอยู่ในความทรงจำนะครับ บางทีถ้าหนังไม่ดังจริงๆไม่กล้าฉายกลัวจะเสียชื่อนะครับหรือว่าถ้าสมัยก่อนยังฉาย2522นี่ต่างจังหวัดยังฉายกันโต้รุ่งนะครับก็คือประมาณ 5-6 เรื่องนะครับ หนังไหนไม่ดังจริงๆนี่เอาไว้ฉายเรื่องสุดท้ายหรือว่าเรื่องที่4นะครับ มันก็เลยทำให้ บางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะ ทำไมหนังเรื่องนี้หนังเรื่องนั้นไม่เคยได้ยินชื่อนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับปีหนึ่งฉายกันเป็นร้อยเรื่องนะครับต้องตกหล่นเป็นธรรมดานะครับ หนังก็จะจบแบบนี้แหละครับอันนี้มีเหลี่ยมนิดหนึ่งนะครับ คุณโดมลุกขึ้นมายิงคนนะครับยิงคุณสายันก็ถูกยิงซ้ำเข้าไป นี่แหละครับหนังเรื่อง ถล่มจอมอิทธิพลเมื่อ 46 ปีที่แล้วครับ